องค์ใดพระสัมพุทธวิสุทธิ์ผุดผ่องใส ตัดมูลกิเลสไกล หลีกละในสิ่งรื่นรม ธรรมใด ท่านตรัสแล้วเหมือนดวงแก้วน่าชื่นชม ฉุดโลก
สุสูสังละพะเต ปัญญัง การฟังด้วยดีย่อมเกิดปัญญา ลำดับต่อไปขอเชิญรับชมการแสดงพระธรรมเทศนาในรายการพุทธปทีปถ่ายทอดสดจากอาคารมหาเจษฎาบดินทร์ชั้น 3 วัดยานาวา เขตสาทร กรุงเทพมหานคร ขอเชิญรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญพร้อมกันเลยค่ะ
สวัสดีท่านสาธุชน ผู้ที่ อยู่ที่อาคารมหาเจษฎาบดินทร์ชั้น 3 และท่านสาธุชนญาติโยมที่อยู่ทางบ้าน ท่านผู้ชมรายการพุทธปทีป ซึ่งออกอากาศสดทางสถานีโทรทัศน์โลกพระพุทธศาสนา วัดยานาวาทุกๆท่าน ทุกวันอาทิตย์เวลา 15:30 น.เรามีนัดกันณสถานลานบุญวัดยานาวา ซึ่งก็ได้ถ่ายทอดไปยังท่านสาธุชนทั่วประเทศ และ ยิงตรงไปยังเครือข่ายทั่วโลกที่สามารถจะรับชม WBTV ของวัดยานาวาได้ ท่านบอกว่าแสงทองจากฟ้าได้มาจากดวงอาทิตย์ แต่ว่าแสงทองชีวิตได้มาจากพระธรรม เวลาที่เราสวดมนต์สวดพรตอนเช้า พระเจ้าพระสงฆ์ก็จะพร่ำ บ่น สวดมนต์สวดพรกัน หนึ่งในบทที่พระสงฆ์สวดประจำก็คือ ท่านก็จะสวดว่า พระธรรมของพระพุทธองค์นั้นสว่างรุ่งเรืองเปรียบดวงประทีป เพราะฉะนั้นแสงประทีปขององค์ของธรรมะของพระพุทธเจ้านั้นจึงเป็นแสง ที่สว่างทั้งกลางวันทั้งกลางคืน แต่ว่าเราจะต้องเปิดใจรับแสงสว่าง แห่งธรรมะของพระพุทธเจ้า แสงสว่างวันนี้ที่อาตมาภาพและคณะ จะได้นำพาท่านสาธุชนได้ มาซึมซับพระธรรมคำสั่งสอนที่เป็นแสงสว่างนำทางชีวิต ให้เรานั้นได้พบทางออก เพราะพระพุทธองค์นั้นชี้ทางออกบอกทางถูก เวลาที่เราศึกษาธรรมะเราก็จะเห็นว่า ถ้าเรา ไม่ได้ขวนขวายไม่ได้แสวงหา ไม่ได้ เร่งรัดตัวเองในการที่จะ พบแสงสว่าง บางครั้งชีวิตเราก็รู้สึกจะเป็นชีวิตที่มืดมนนะมืดแปดด้าน แต่ว่าเมื่อไรก็แล้วแต่นะถ้าเรา จุดแสงแห่งธรรมะขึ้น เริ่มเปิดใจให้กว้าง รับพระสัทธรรมคำสั่งสอนแล้วนะแสงสว่างก็จะกระจ่างอยู่ในใจของเรา ที่ท่านบอกว่าแสงสว่างกระจ่างใจมน เพราะฉะนั้นวันนี้นะเราก็ มาศึกษาธรรมะกัน หลักธรรมที่วันนี้ทางคณะสงฆ์นะได้ นำพาท่านสาธุชนได้สาธยายณอาคารมหาเจษฎาบดินทร์ชั้น 3 วัดยานาวาวันนี้ ก็ได้ปรารภนะวันสำคัญด้วยก็ต้องขออนุโมทนา ท่านเจ้าภาพ ที่ได้มาร่วมทำบุญ กับทางรายการพุทธปทีป สำหรับญาติโยมที่เป็นเจ้าภาพประจำทุกอาทิตย์ก็คือมูลนิธิโพธิวรรณา นะถือว่าเป็น ผู้มีจิตเป็นกุศลได้ ถวาย ผ้าป่าทุกๆอาทิตย์ แต่ว่าวันนี้ก็เป็นวันพิเศษนะที่ มี เจ้าภาพผู้มีจิตศรัทธานะเป็นผู้มีจิตใจงดงามได้มาร่วมทำบุญกับเราด้วย นะคือท่านอาจารย์ปีนัทธนานนทศรี ได้ปรารภวันคล้ายวันเกิดนะวันที่ 17 พฤษภาคม เป็นวันครบรอบวันเกิด ได้มีจิตกุศล มีจิตศรัทธาได้มาร่วมสาธยายพระไตรปิฎกด้วย และพระไตรปิฎกหรือพระสูตรที่เราได้คัดสรรมาหรือว่าได้สาธยายในวันนี้เป็นพระสูตรที่อยู่ในอันดับที่ 6 ในพระไตรปิฎกเล่มที่ 12นะ เล่มที่ 12เนี่ยถ้านับเป็น เฉพาะพระสูตร เล่มที่ 9 10 11 12 ก็เป็นเล่มที่4นะ แต่ถ้านับทั้งพระวินัยปิฎกทั้ง 8 เล่มด้วยก็อยู่ใน เล่มที่ 12 วันนี้ก็จะได้ ให้ท่านทั้งหลายได้มาพิจารณาถึงหลักธรรมที่สำคัญพระพุทธเจ้าได้จุดประทีปแสงสว่างไว้ แสงสว่างที่พระองค์ได้จุดวันนี้นะมีชื่อว่านะ เจโตขีลสูตร นะแปลเป็นภาษาไทยง่ายๆก็คือ ตะปูตรึงใจ แต่ว่าคนไทยเรามักจะได้ยินคำว่าตะปูตำใจนะ จะใช้คำว่าตำใจ แต่ว่า ถ้าพิจารณาคำสอนเนี่ย จะมีความลึกมีความ เป็นที่อ้างอิงได้ชัดกว่า เพราะว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือพระอรหันต์ทั้งหลายนั้น เป็นผู้ที่มีปัญญาอันสูงส่ง ตรัสรู้โดยชอบมี น้ำพระหฤทัยใสกระจ่างเวลาตรัสอะไรแล้วมักจะไม่ขัดนะมีความงดงามมีความถูกต้องแม่นยำ เป็น สิ่งที่น่ามหัศจรรย์ในคำสอนในทางพระพุทธศาสนา ตะปู ตรึงจิตนะตะปูตำใจนะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยวันนี้ ก็จะนำพาท่านทั้งหลายได้พิจารณา ในพระสูตรนี้พระพุทธองค์ตรัสกับพระก็จริง แต่ว่าญาติโยมท่านสาธุชนก็สามารถจะนำไป ใช้ได้ทั้งหมดนะทั้งพระและฆราวาส หลักธรรมะที่พระองค์ได้ตรัสวันนี้นะท่านทั้งหลายลองพิจารณาดู พระองค์ได้ตรัสว่าพระก็ตามโยมก็ตามเนี่ยนะถ้าหากว่า ถูกตะปูเหล่านี้ตรึงไว้ ตะปูตอกไว้ ก็จะไม่งดงามไม่ไพบูลย์นะ ไม่เจริญในพระศาสนาของพระองค์ ถ้าตะปูเหล่านี้ตอกไว้ พระองค์ก็แยกแยะนะว่า ตะปูอะไรบ้างนะ ตะปูเนี่ย พระองค์ก็บอกว่า เป็นคำอุปมากิเลส ถ้าเรามีตะปูที่เปรียบเสมือนกับกิเลสเนี่ย มีคำอยู่สองคำก็คือคำว่าละและตัดนะ ถ้ายังละไม่ได้ประการหนึ่ง ถ้ายังตัดไม่ได้ประการหนึ่งนะก็ถือว่า ไม่มีโอกาสที่จะงอกงามไพบูลย์ใน พระศาสนาของพระองค์ท่าน ก็แสดงว่า หลักคำสอนบางประการบางอย่างบางพระสูตรเนี่ยจะมีลักษณะของความ ยืนยันในหลักการนะ ไม่ยืดหยุ่นไม่ประนีประนอมกับกิเลสของพวกเรา เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมายืนยันนะ หมายความว่าสู้นะ หรือว่าจะต้อง ถ้าเป็นภาษานักมวยก็ต้องต่อยกับกิเลสนะ เพื่อที่จะได้เจริญงอกงามในพระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์ท่าน ตะปู 5ประการที่ เราถอนไม่ได้ละไม่ได้เนี่ย แล้วทำให้เราเนี่ยลุ่มลุ่มดอนดอนนะ ไม่เจริญงอกงามไม่ไปไหนถึงไหนสักทีนะ ถ้าเป็นคนก็ เวลาตั้งจิตอธิษฐานอยากจะทำความดีก็อธิษฐานแล้วก็เริ่มใหม่อยู่ล่ำไปนะไม่ไปถึงไหนสักที พระองค์ก็ตรัสไว้5ประการ ประการที่1ก็คือว่า เคลือบแคลงสงสัยไม่น้อมใจเชื่อไม่เลื่อมใสในพระศาสดา นะอันนี้ประการที่1เราลองนึกดูว่าเอ๊ะทำไมพระองค์จึงตรัสอย่างนี้ว่า ถ้ามีความเคลือบแคลงสงสัยไม่น้อมใจเชื่อไม่ศรัทธาในพระองค์แล้วเนี่ย ก็ไม่มีโอกาสจะเจริญงอกงามในพระธรรมคำสั่งสอน เนี่ยแสดงว่าพระองค์ยืนยันอย่างนี้นะเราก็จะต้อง พิจารณาตัวเราว่าตอนนี้เรา เคลือบแคลงเราสงสัย หรือเราไม่น้อมใจเชื่อไม่ศรัทธาในพระองค์หรือเปล่า ถ้าไม่มีก็จะต้องละตะปูตรงนี้ให้ ถอนตะปูออก ประการที่สองก็ เคลือบแคลงสงสัยไม่น้อมใจเชื่อไม่เลื่อมใสในพระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์ ประการที่สามนะไม่มีความเคลือบแคลงสงสัยไม่น้อมใจเชื่อในพระสงฆ์ ทั้งสามข้อนี้ก็คือพระรัตนตรัยนะ อันนี้ สามข้อนี้เป็นพระรัตนตรัย ข้อสี่นะเคลือบแคลงสงสัยไม่น้อมใจเชื่อไม่เลื่อมใสในสิกขา นะ ไตรสิกขาศีลสมาธิปัญญากระบวนการพัฒนาทางจิตเนี่ย ถ้าเราเคลือบแคลงสงสัยนะเราไม่ ดำเนินไปตามหลักสิกขาการศึกษาตามที่พระองค์ได้วางไว้ ก็ไม่สามารถที่จะงอกงามนะในพระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์ได้ ข้อ5เนี่ยแปลกนะพระองค์ก็บอกว่า คนที่เป็นคน ขี้โกรธไม่พอใจ เวลาถูกอะไรกระทบกระทั่งเล็กๆน้อยๆก็โกรธนะเรียกว่าเป็นคนขี้โกรธนะ เราอาจจะเรียกว่าเซนซิทีฟก็ได้นะเวลาเจออะไรกระทบกระทั่งเล็กๆน้อยๆก็ไม่พอใจ มีจิตแข็งกระด้าง เวลาใครว่าอะไรก็ไม่อดทนนะ พร้อมเสมอที่จะฉะที่จะว่าที่จะตอบโต้นะ อาจจะเป็นทั้งเพื่อนคนใกล้ชิดนะถ้าเป็น ญาติโยมก็คนในครอบครัวเดียวกัน อันนี้แหละทำให้ไม่เจริญงอกงามในพระธรรมคำสอนของพระองค์ท่าน ตะปู5ประการเนี่ยพระองค์บอกว่าให้ถอนซะให้ละเสีย ก็จะทำให้เจริญงอกงาม ทีนี้ตะปูประการที่สองที่จะต้องตัดให้ขาดนะ ตัดให้ขาดปรารถนาหาสิ่งใดเนี่ยที่สุนทรภู่ว่า เพียรจงได้ดังประสงค์ที่ตรงดีนะถ้าตัดได้ก็แสดงว่าจึงจะสามารถ เจริญก้าวหน้าได้ แต่ถ้าตัดไม่ได้นะก็ลุ่มๆดอนๆการตัด ตะปูตึงใจเนี่ย นะพระองค์ก็เจาะจงมาที่พระนะแต่ว่าญาติโยมก็เอาไปใช้ได้ พระหรือสามเณรนะที่ ตัด5ข้อนี้ไม่ได้เนี่ยพระองค์บอกว่ายากที่จะเจริญในพระธรรมคำสอนของพระองค์ท่านในศาสนาพระองค์ท่าน ประการที่หนึ่ง นะ เป็นคนที่ไม่ ตัดรักหักสวาทนะ เป็นผู้ไม่ปราศจากความกำหนัดไม่ปราศจากความพอใจ นะ ถ้าเป็นพระเป็นเณรก็ยังมีความรักอยู่นะ พูดภาษาสมัยใหม่ว่ามีกิ๊กอยู่นะ ถ้ามีอย่างนี้ก็แสดงว่าไม่งอกงามในพระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์ท่าน ถ้าอยากจะเจริญงอกงามก็จะต้องตัดรักหักสวาท ไม่ทำตัวเยี่ยงฆราวาส โดยเฉพาะในสมัยปัจจุบันเราก็จะเห็น โลกโซเชียลเน็ตเวิร์ก มีสิ่ง ยั่วตายั่วใจอยู่มาก เพราะฉะนั้นพระในสมัยใหม่ก็เหมือนกับอยู่ในสมรภูมิรบนี่นะจะต้องต่อสู้กับกิเลส จึงจะสามารถเจริญงอกงามในพระธรรมคำสอนได้ ประการที่สองก็ รักสวยรักงาม ไม่ คลายความกำหนัดในร่างกาย นะ เรื่องของร่างกายเรือนกายเนี่ย ในทางบางศาสนาเขาถือว่าเป็นอาภรณ์นะ อาภรณ์ก็หมายเครื่องประดับ ยกตัวอย่างนะ ในฐานะนักศาสนาเปรียบเทียบเนี่ย พี่น้องทางศาสนาอิสลามเนี่ยเขาถือว่าเรือนร่างของสตรีเนี่ยเป็นอาภรณ์ เพราะฉะนั้นจะต้องปกปิดให้มิดชิด แต่ว่าของพุทธเราก็ใช่ย่อยนะพระองค์ได้สอนให้ คลายความกำหนัดในเรื่องของกาย ใครที่ได้ศึกษาอย่างคำสอนที่พระองค์สอนพระราหุลบ่อยๆเนี่ย เอ๊ะทำไมพระพุทธเจ้าสอนพระราหุลให้ในเรื่องของกายคตาสติบ่อยๆพระราหุลสามเณรรูปแรกเป็นพระโอรสของพระองค์ท่านเนี่ย บวชในตอนสมัยเด็กๆแล้วก็มาเป็นหนุ่มเป็นพระ พระองค์ก็สอนพระราหุลในเรื่องของพิจารณา ร่างกายโดยความไม่สวยไม่งามมากมาย สอนกายคตาสติแล้วแล้วเล่าเล่านะเรียกว่าเป็นคำสอนที่สอนบ่อย อันนี้ก็เรียกว่าถ้าไม่ปราศจากความกำหนัดในกายก็ ยังตัดตะปูหรือถอนตะปูยังไม่ได้ ประการที่สามก็ เป็นผู้ไม่ปราศจากความกำหนัดในรูปนะ น่าสังเกตนะกายกับรูปท่านแยกกันนะ กายกับรูปท่านแยกกัน รูปในที่นี้ก็ คงจะมีความหมายถึงรูปร่างก็ได้ จะหมายถึง รูปที่มีความละเอียด ที่เราเรียกว่าสาตรูปปิยรูปนี่นะที่มีความ มีความลึกไปถึงรูปประพรมเนี่ย ถ้ายังตัดไม่ได้ละไม่ได้ก็ถือว่ายังไม่ เจริญงอกงามในพระธรรมคำสั่งสอน ประการที่4ก็คือนะ ญาติโยมหรือพระเณรที่ฉันอาหาร ตามปากจนเกินไปอิ่มเกินไป พอหนังท้องตึงหนังตาหย่อนว่างั้นนะ พอหนังท้องตึงหนังตาหย่อนแล้วก็ หาที่หลับที่นอน พอหาที่หลับที่นอนแล้วก็เป็นคนที่ชอบแสวงหาความสุขในการนอน ความสุขในการเอกเขนกว่างั้นนะ น่าสังเกตนะครับว่าเอกเขนกเป็นยังไงชอบพิงหลับนะ พิงหมอนพิงอะไรหลับ นะ คนที่ชอบกินแล้วนอนเนี่ยก็เลยไม่งอกงามในพระธรรมคำสอนของพระองค์ท่าน ประการที่5ตะปูตรึงจิต ไม่ให้เจริญงอกงามในพระธรรมคำสอน พระองค์บอกว่าประพฤติพรหมจรรย์ แล้วปรารถนาอยากเป็นเทพเป็นเทวดานิกายใดนิกายหนึ่ง อยากจะมีความสุขในสวรรค์ชั้นฟ้าใน ทิพยวิมานในโลกทิพย์ มีความสุข นะที่อิงอาศัยกามบ้างอิงอาศัย ความพึงพอใจในเรื่องรูปบ้าง อันนี้ก็พระองค์ก็บอกว่าถ้ายังหวังอยู่แค่นี้ก็ถือว่า เป็นความหวังแบบ เด็กๆเป็นความหวังแบบตื้นๆนะ จะไม่มีความงอกงามในพระธรรมคำสอนของพระองค์ท่าน ทีนี้พระองค์ก็ตรัสคู่ตรงกันข้ามบ้าง เอาถ้าอยากจะเจริญงอกงามเจริญรุ่งเรือง ในพระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์ท่าน บวชมาแล้วมีความเจริญงอกงามทั้งเรื่องของสมณธรรม เป็นพระที่มีคุณธรรมเจริญในศีลสมาธิปัญญาในคุณธรรม มรรคผลนิพพานไปเรื่อยๆเนี่ย ก็จะต้องมีสิ่งที่ตรงกันข้ามกับพูดมาเมื่อกี้ มีคำสองคำนั่นแหละก็คือว่า เป็นผู้ที่ ละกิเลสคือตะปูที่ตรึงจิตไว้ได้ อันดับแรกก็คือ ไม่เคลือบแคลงในพระพุทธไม่เคลือบแคลงในพระธรรม ไม่เคลือบแคลงในพระสงฆ์ ไม่เคลือบแคลงในเรื่องของสิกขาหรือไตรสิกขา เป็นคนไม่มักโกรธนะ พอถูกอะไรกระทบกระทั่งนิดๆหน่อยๆก็ไม่ถือสาไม่หาความนะไม่หวั่นไหว มีวุฒิทางอารมณ์วุฒิภาวะทางอารมณ์หนักแน่น อันนี้เราลองพิจารณาดูนะที่เราเรียกว่า EQ เนี่ย ถ้า EQ เราดีนะ เวลากระทบกระทั่งมีคุณธรรมคือเมตตาคุ้มกันเป็นเกราะป้องกัน เรียกว่า ความโกรธความเกลียดหรืออะไรกระทบกระทั่งเนี่ยไม่ ระคายผิวว่างั้นนะ ไม่ระเคืองคายผิวเนี่ย เหมือนกับเวลาที่ พญาช้างที่หนังหนาๆเนี่ยเวลาโดนลูกศรเนี่ย ไม่ค่อยระคายผิวนะ ฉันใดก็ฉันนั้น ถ้าพระหรือญาติโยมที่ถูกอะไรกระทบกระทั่งอารมณ์แล้วไม่โกรธนะ ไปบอกใครว่าเอ๊ะถ้าใครทำให้ฉันโกรธได้เนี่ยคนนั้นเก่งนะคนที่พูดอย่างนี้ได้เนี่ยแสดงว่าไม่ธรรมดานะ แต่ว่าส่วนมากจะไม่ค่อยอย่างนั้นหรอกนะ มีอะไรกระทบกระทั่งแค่ตอนเช้าเนี่ยบางที นะอารมณ์บ่จอยทั้งวันก็มีนะ ถ้าเป็นอย่างนี้พระองค์ก็บอกว่าตะปูนี่แหละตึงจิตไว้ไม่งอกงามในพระธรรมคำสอนแต่ถ้าละได้แล้วก็จะเจริญงอกงาม ส่วนการตัดขาดตะปูนะ ก็ตรงกันข้ามอย่างที่บอกแล้ว ถ้าตัดไม่ได้ก็ไม่เจริญนะตัดไม่ขาด นะก็ คาราคาซังนะ ถอน กิเลสตัณหาไม่ได้ก็ ใช้คำว่า จมปลักอยู่ในสังสารวัฏอยู่ในความ เปลือกตมแห่งกิเลสตัณหาทั้งหลาย แต่ถ้าตัดได้นะตัดขาดหนึ่งปราศจากความกำหนัด ตัดรักหักสวาทได้ ถ้าตัดรักหักสวาทได้เนี่ยถือว่าเป็น คุณธรรมชั้นสูงในทางพระพุทธศาสนานะ ไม่กำหนัดในกายนะ ความ สวยความงามทั้งหลายเนี่ยมองข้ามได้ มองทะลุไปถึงความงามที่มันซ่อนอยู่นะมากกว่าความสวยงามทางเรื่องร่างนะ อย่างที่ นึกถึงคำฝรั่ง นะ ฝรั่งคนหนึ่งเขาบอกว่านะ หญิงสาวที่มีรูปโฉมมักจะได้เปรียบ นะ ทำไมจึงได้เปรียบ หญิงสาวที่มีรูปโฉมมักจะได้เปรียบกว่ามีสมองเพราะว่าผู้ชายโดยส่วนมากเนี่ยใช้สายตามากกว่าความคิดว่างั้น ก็แสดงว่ารูปลักษณ์ที่เห็นเนี่ยจะมาก่อน การเจรจาพาทีเนี่ยตามมาอีก การแสดงออกทางพฤติกรรมต่อกันเนี่ยเป็นระดับ3นะ แต่ว่าการพบกันด้วยสายตาเนี่ยจะมาก่อนสายตาก็เลยเป็นหน้าต่างของหัวใจ แต่ว่าพระพุทธองค์ก็บอกว่าคนจะเจริญงอกงามในพระธรรมจะต้อง ตัดความกำหนัดในกายนะ ตัดความกำหนัดในรูป ฉันอาหาร ตามต้องการจนอิ่มแล้วเนี่ย ฉันอาหารพอประมาณนะโภชเนมัตตัญญุตาแล้วก็ ไม่แสวงหาความสุขในการนอนในการเอกเขนกในการหลับ นะ ถ้าอย่างนี้เนี่ยแสดงว่ามีแววแล้วล่ะที่เจริญงอกงามในพระธรรมคำสอน ทีนี้ถ้าประพฤติพรหมจรรย์ก็ไม่ได้ปรารถนาเป็นเทพเป็นเทวดาอะไรนะ แต่ว่าประพฤติธรรมเพื่อที่จะขจัดความทุกข์ทั้งมวล นะ ไม่สนใจเปลือกไม่สนใจกระพี้นะ สนใจแก่นนะ อันนี้ก็เป็น สาระสำคัญของ เจโตขีลสูตรนะ ที่อาตมาภาพได้จับประเด็นสาระสำคัญ ส่วนการประยุกต์ใช้วันนี้นะจะได้ มอบหมายให้อาจารย์วุฒิชัยนะ ทุกๆสัปดาห์เนี่ยอาตมาบอกว่าจะได้สาระ เนื้อหาครบถ้วนจากอาจารย์วุฒิชัย แต่ว่าวันนี้เนี่ย จะต้องให้อาจารย์ทำหน้าที่ในการประยุกต์ใช้ สามารถที่จะ ให้ท่านทั้งหลายได้เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งเข้านอน เอาไปใช้ในการทำงานในการ พบปะผู้คนในการดำเนินชีวิต เพราะว่า จริงๆแล้วธรรมะก็เหมือนกับลมหายใจถ้าไม่มีลมหายใจก็ไม่มีชีวิต ถ้าเราเอาธรรมะไปใช้ในชีวิตของเราเนี่ยเราก็จะไม่แยกว่าเอ๊ะธรรมะอยู่กับพระ ธรรมะอยู่กับคนวัดเท่านั้น แต่ว่าธรรมะนั้นสามารถอยู่ในใจของเราอยู่ใน กระบวนการใช้ชีวิตของเราในแต่ละวันนะ เพราะฉะนั้นเจโตขีลสูตรในวันนี้ โดยอาตมาภาพก็จะขอจบลงด้วยเวลาเพียงเท่านี้ ต่อไปขอเชิญท่านสาธุชนทั้งหลายได้รับชม สาระหรือสิ่งที่น่าสนใจจากทางสถานี โดยเศรษฐีผู้ใจบุญนายทุนผู้ใจดีที่ทำให้ สถานีโทรทัศน์โลกพระพุทธศาสนาออกอากาศอยู่ได้ รวมทั้งรายการพุทธปทีปนี้ด้วย ขอเจริญพร
ขอเชิญร่วมงานวันวิสาขบูชา วันสำคัญสากลของโลก และวันอัฐมีบูชา ณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวง ระหว่างวันที่ 29 พฤษภาคม ถึงวันที่ 9 มิถุนายน 2558 พบกับกิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนา อาทิการเวียนเทียนรอบองค์พระบรมสารีริกธาตุที่ได้รับการโปรดเกล้าอัญเชิญจากพระบรมมหาราชวัง และอีกหลายกิจกรรมรอบบริเวณงาน สนับสนุนการจัดงานโดย
ศูนย์วิปัสสนามูลนิธิโพธิวนา ขอเชิญร่วมปฏิบัติธรรม เพื่อเสริมบุญเสริมบารมี โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ 089-219-6523 083-028-5767
ขอเชิญร่วมส่งน้ำใจช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวแก่ภิกษุสามเณรและประชาชนในประเทศเนปาลด้วยการร่วมบริจาคทุนทรัพย์ตามกำลัง โดยท่านสามารถโอนเงินผ่านบัญชีของธนาคารต่างๆได้ดังนี้ ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกรุงไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารกสิกรไทย ธนาคารทหารไทย และธนาคารออมสิน หรือติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 086 355 1713 02 675 7134
สถานีวิทยุโทรทัศน์โลกพระพุทธศาสนาเฉลิมพระเกียรติ WBTV ขอแจ้งให้ท่านผู้ชมที่รับชม รายการข่าว สาระ ธรรมะ ผ่านจานดาวเทียมไทยคมระบบ C-band โดยท่านผู้ชมปรับจูนขึ้นความถี่ช่อง 3480 เมกะเฮิรตซ์แนวการรับ H Symbol Rate 30000 สำหรับท่านผู้ชมที่รับชมผ่านกล่อง PSI ดูได้ที่หมายเลขช่อง 239 ท่านผู้ชมที่รับชมผ่านกล่อง InfoSat รับชมได้ที่ช่องหมายเลข 189 ท่านผู้ชมที่รับชมผ่านกล่องไทยแซทรับชมได้ที่ช่องหมายเลข 189 ท่านผู้ชมที่รับชมผ่านกล่อง IdeaSat รับชมได้ที่ช่องหมายเลข 189 ท่านผู้ชมที่รับชมผ่านกล่อง Leotech รับชมได้ที่ช่องหมายเลข 189 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ โทร 02 675 7134 086 355 1713
สวัสดีค่ะ ขอเชิญชวนท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะคะ มาร่วมกันสมาทานศีล สวดมนต์ ฟังธรรมเทศนา ทุกวันพระที่วัดยานนาวาเขตสาทรกรุงเทพมหานครค่ะ ตั้งแต่เวลา 1 ทุ่มถึง 2 ทุ่มครึ่งค่ะ แต่ท่านไหนที่ไม่สามารถเดินทางมาได้นะคะ ก็สามารถติดตามชมรายการสังฆปทีปซึ่งจะถ่ายทอดสดการแสดงธรรมเทศนา การสมาทานศีลและก็สวดมนต์นะคะ จากวัดยานนาวาเขตสาทรกรุงเทพมหานคร ในช่วงเวลาเดียวกันค่ะ คือเวลา 1 ทุ่มถึง 2 ทุ่มครึ่งนะคะ ติดตามรายการสังฆปทีปกันได้ค่ะ จากสถานีวิทยุโทรทัศน์โลกพระพุทธศาสนาเฉลิมพระเกียรติ ติดตามกันนะคะ
ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย สำนักปฏิบัติธรรมประจำกรุงเทพมหานครแห่งที่ 1 วัดยานนาวา ขอเชิญญาติโยมสาธุชนทั้งหลายร่วมปฏิบัติธรรมทุกวันอาทิตย์ เพื่อพัฒนาจิตให้เกิดปัญญาและสันติสุข
คุณผู้ชมคะทุกวันนี้นะคะไม่ว่ากิ๊กจะเหนื่อยจากการงานมากแค่ไหนนะคะ แต่ก็ไม่ลืมที่จะสวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิค่ะเพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้ทำให้กิ๊กมีความสุขอย่างน่าอัศจรรย์นะคะ ดังนั้นกิ๊กก็เลยอยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ มาร่วมกันปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน เพื่อพัฒนาจิตของเราให้เกิดปัญญาและสันติสุข ทุกวันอาทิตย์ที่วัดยานนาวานะคะ แล้วคุณจะพบว่าชีวิตลิขิตได้ด้วยภาวนาค่ะ
ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ สำนักงานสำนักปฏิบัติธรรมวัดยานนาวา อาคารมหาเจษฎาบดินทร์ชั้น 2 โทรศัพท์ 02 212 6567
สถานีวิทยุโทรทัศน์โลกพระพุทธศาสนาเฉลิมพระเกียรติ WBTV ขอแจ้งให้ท่านผู้ชมที่รับชม รายการข่าว สาระ ธรรมะ ผ่านจานดาวเทียมไทยคมระบบ C band โดยท่านผู้ชมปรับจูนขึ้นความถี่ช่อง 3480 เมกะเฮิรตซ์แนวการรับ H Symbol Rate 30000 สำหรับท่านผู้ชมที่รับชมผ่านกล่อง PSI ดูได้ที่หมายเลขช่อง 239 ท่านผู้ชมที่รับชมผ่านกล่อง InfoSat รับชมได้ที่ช่องหมายเลข 189 ท่านผู้ชมที่รับชมผ่านกล่องไทยแซทรับชมได้ที่ช่อง